إن الحسنات يذهبن السيئات إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้อง ที่ติดตาม รายการเพิ่มบุญลดบาปทุกๆท่านนะครับ มี เรื่องที่ เกี่ยวข้องกันนะครับกับ เอ่อเนื้อหาที่พูดถึงเรื่องของการ ละหมาดโดยเฉพาะละหมาดของบรรดา ผู้ชายเนี่ยก็คือการละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ย ปรากฏว่าก็มีคำถามที่ถามเข้ามานะ ก็อยู่ในเว็บไซต์อิสลามถามตอบ นะครับอิสลามถามตอบเนี่ย เป็นเว็บไซต์ที่มีทั้งแปลเป็น ภาษาอังกฤษด้วยนะครับแต่ว่าพื้นฐานนะต้นฉบับของเว็บไซต์ก็คือภาษาอาหรับ เชคซอและอัลมุนะจิดนะครับเป็นด็อกเตอร์เป็นด็อกเตอร์ นะท่านก็ได้ตอบปัญหาเอาไว้สำหรับคนที่ฝากคำถามเนี่ย เขาบอกว่ามีคำถามหนึ่งที่เขาบอกว่าฉันเนี่ยอ่านคำตอบ จากคำถามหนึ่ง นะว่า เราจะไม่ได้ภาคผลเพิ่มขึ้นจากการกระทำที่ตั้งใจทำให้เกิดความลำบากแต่ทว่า ผลบุญที่จะได้เนี่ยต้องมาพร้อมกับสิ่งที่เขาเจอกับมันอยู่แล้ว หมายถึงว่ามันเป็นมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ไม่ได้เกิดจากการตั้งใจทำให้เกิดความลำบาก ซึ่งความลำบากดังกล่าวนั้นนะไม่ใช่ความตั้งใจที่เขาทำให้มันเกิดขึ้น ซึ่ง ฉันก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับหะดีษของอุบัยบินกะบ นะ อ่ะมาดูพี่น้อง ที่เขาตัวตัวบทหะดีษที่ได้ยกมานะ กานะรอจุลุลลาอะละมุรอจุลัน อะบะอะดะมิน มินมัสยิด นะมินันมัสยิดมินฮู รายงานจากท่านอุบัยบินกะบ ได้กล่าวว่าปรากฏว่ามีชายคนหนึ่ง นะอุบัยบอกว่า ซึ่งฉันไม่รู้ว่ามีบุคคลใดที่จะอยู่ไกลกว่ามัสยิดมากไปกว่าบุคคลนี้แล้ว ในบรรดาคนที่มาละหมาดที่มัสยิดนบีเนี่ย คนคนนี้บ้านอยู่ไกลที่สุดแหละ พี่น้องคิดดูไกลสุดนะ เออก็ต้องไกลมาก แต่สิ่งที่เป็นเรื่องที่ แปลกก็คือว่าวะกานะลาตุคติอะตุคติอูฮูอัสศอลาตุน อ่ะศอลาตุน วะกานะลาตุคติอูฮูศอลาตุน แต่บ้านเขาอยู่ไกลก็จริงแต่เขาเนี่ยไม่เคยพลาดการละหมาด ที่มัสยิดเลย ซึ่งนับไอ้คนไอ้คนอยู่ใกล้เนี่ยบางทียังพลาดนะแต่คนนี้เนี่ยไกลที่สุดแล้วก็ไม่เคยพลาดละหมาดด้วย นะ กอละวะกีละ ละฮู ได้มีผู้ที่กล่าวขึ้นแก่ชายผู้นั้นหรือฉันนั่นแหละที่เป็นคนกล่าว ก็คือเอากุนตุละฮู ในรายงานเนี่ยก็บอกว่า ก็ท่านอุบัยเนี่ยแหละคนกล่าวอุบัยบินกาบ บางรายงานก็บอกคนอื่นกล่าว นะกล่าวตรงนี้ก็กล่าวกับชายคนนั้นแหละถามนั่นแหละ ก็แนะนำ เราอิชตะรัยตะฮิมารอน ตัรกะบูฮูฟิซซัลฟิซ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 ซัลมาอิ วะฟิรรอมฎอ นะฟีซุลุมา วะฟิรรอมฎอ อ่าซัลมะวะรอมฎอวะฟิรรอมฎอ ว่าไง ก็แนะนำ บอกว่า ท่านเนี่ย ก็ไม่ได้ มีความสามารถอะนะ ท่านน่าจะซื้อลาสักตัวหนึ่ง แล้วท่านก็ขี่มัน คำว่า ซุลมะซุลมะเนี่ย ก็แปลว่ากลางคืน อ่า เพราะว่ากลางคืนพี่น้องครับบางครั้งมันก็มี สัตว์มีพิษอยู่กลางทะเลทรายมาไกลอ่ะ ถ้าขี่ขี่ลามามันก็กัดขาลาก่อนไม่ใช่กัดขาเรา <laughs> เพราะเราขี่บนลาใช่ไหม หรือ ฟีรอมฎอในเวลากลางวันที่มันร้อนจะจัดเนี่ย ท่านขี่พาหนะมาถามว่าอะไรที่มันสัมผัสทรายก็เท้าของลา เท้าของท่านจะต้องไม่ไปต้องไปทนร้อน ในการลุยทรายมานะ ก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าท่านจะซื้อลาไว้สักตัวนึงในการโดยสารในการขี่มันมามัสยิด เพราะมาทุกวันอยู่แล้วมาประจำอยู่แล้ว ก็ล่ะ ชายคนนั้นก็กล่าว แก่คนที่แนะนำว่า มายะซุรุนีอันนะมันซิลีอิลาญัลบิลมัสยิดี ฉันเนี่ยคงไม่ได้มีความรู้สึกยินดีนะ ไม่ได้ทำให้ฉันดีใจเลย หากว่าบ้านของฉันเนี่ยอยู่ข้างมัสยิด อืม หมายความว่า ฉันก็ไม่เคยที่จะบอกว่าโอ้โหมันไม่ดีเลยบ้านฉันอยู่ไกล นะบ้านฉันอยู่ไกลเนี่ยฉันไม่เคยบอกเลยว่ามันไม่ดี นะ ก็ไม่บ่นเพราะ สิ่งที่ผู้ชายคนนี้ ทราบเนี่ยคืออะไร อินนีแท้จริงฉันนั้น อูรีดู ต้องการ ไอยุกตาบาลีมัมชายะอิลันมัสยิดวะรุจูอีอิซารอญะตุอิลาอะฮลี เพราะสิ่งที่ฉันมีความปรารถนาเนี่ย ก็คือการที่ฉันเดินไปมัสยิด นะแล้วก็กลับจากมัสยิดไปยังครอบครัวของฉัน และก็เป็นความดีมีการบันทึก ยักตุบก็คือมีการบันทึก ความดีให้แก่ฉันเพราะผมเคยนำเรียนแล้วว่า ผลบุญเนี่ย ในการไปมัสยิดเนี่ยอัลลอฮ์บันทึกตามย่างก้าวเลยแปลว่ายิ่งไกล ผลบุญก็ได้เยอะ นะ ปรากฏว่า เมื่อรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยนะเมื่อรู้เมื่อเรื่องนี้ได้รู้ถึงท่านนบี นะ คือเป็นการพูดคุยระหว่างอุบัยบินกะอับกับชายคนนั้นเนี่ยแล้วเรื่องนี้ก็ไปทราบความไปถึงท่านนบีฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีก็กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ หรือการกระทำของชายคนนี้ว่า กอดะญะมะอัลลอฮุละกะซาลิกะกุลละ แท้จริงอัลลอฮ์นั้นได้รวบรวมสิ่งดังกล่าวให้แก่ท่านทั้งหมดแล้ว ก็หมายถึง รวมภาคผลความดีงามในการเดินทางไปและกลับจากมัสยิด ดังนั้นแน่นอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยอมรับการกระทำของเขา ที่เขานั้นทิ้งในการซื้อสัตว์เป็นพาหนะ เพื่อที่เขานั้นจะได้รับผลบุญความดีที่เพิ่มขึ้น นะซึ่งตอนต้นของคำถามเนี่ยเขาก็บอกว่า เอ แล้วเหมือนกับตั้งใจทำให้เกิดความลำบากไหมเนี่ยเพราะเขาทิ้งการที่จะ ซื้อลา เออ นะเพราะว่าจั่วหัวมาเนี่ยเขาบอกอัลลอฮ์เนี่ยจะให้ผลบุญตาม ความยากลำบากแต่ความยากลำบากนั้นเนี่ยไม่จะเกิดจากการที่ ไปแสวงหามันแต่มันเกิดจากการปฏิบัติอยู่แล้ว เชคซอเลห์มุนัจญิดก็บอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ เราเนี่ยได้ทราบแล้วว่าพื้นฐานของหลักชะรีอะห์เนี่ยก็คืออิสลามมิได้มีเป้าหมายให้แก่มุกัลลัฟก็คือคนที่เป็นมุสลิม ที่มีเงื่อนไขที่ถูกบังคับตามหลักการศาสนาก็คือบรรลุศาสนภาวะมีสติสัมปชัญญะอยู่ในความยากลำบาก หากแต่อิสลามเนี่ยต้องการให้เกิดความสะดวกง่ายดายแก่มุสลิมทั้งโลกนี้และโลกหน้าและก็มีบางที่ที่ใช้ให้คนที่เป็นมุกัลลัฟนี่นะ ในสิ่งที่ ยากลำบากเช่นการจิฮาดเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ยากนะครับ เพราะเป็นการต่อสู้นะ ด้วยการเสียสละทั้งทรัพย์แล้วก็ชีวิต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ว่ายูรีดุลลอฮุบิกุมุลยุสรวะลายูรีดุบิกุมุลอุสร ความว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงประสงค์ให้เกิดความสะดวกให้แก่พวกเจ้าและไม่ทรงให้เกิดความลำบากแก่พวกเจ้าในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า และพระองค์ทรงตรัสต่ออีกว่าในสุเราะห์ฮัจญ์อายะห์ที่เจ็ดสิบแปดว่าวะมาญะอะละ อะลัยกุมฟิดดีนิมินฮะรอจ และพระองค์นั้นมิได้ทรงทำให้เป็นการลำบากแก่พวกเจ้าในเรื่องศาสนา และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัดดีนะยุสรุน วะลัยยูชาดัดดีนะอะฮัดุนอิลลากอละบะฮูนบีบอกว่าแท้จริงศาสนาอิสลามนั้นเป็นเรื่องที่ง่าย เป็นเรื่องที่ง่าย นะ และไม่มีใครที่ทำให้กิจการของศาสนานั้น เป็นเรื่องยาก วงเล็บตรงนี้ก็คือด้วยความเคร่งเครียดในการปฏิบัติอิบาดะห์โดยที่ไม่คำนึงถึงข้อผ่อนผันของศาสนาเลย ไม่ใช่ ในหลักการศาสนาจะมีข้อผ่อนผันสำหรับคนที่ ไม่มีความสามารถหรือ อยู่ในภาวะที่อะไร เอ่อเป็นอุซรนะเป็นอุปสรรค นะครับมีอุปสรรคปั๊บเนี่ยศาสนาก็จะ เกิดข้อผ่อนผันให้นะให้มีข้อผ่อนผันให้เว้นแต่ จะยอมจำนนละทิ้ง นะความยากลำบากนั้นในที่สุด พี่น้องครับการขยายความตรงนี้เนี่ยคือการที่บุคคลหนึ่งพยายามทำในสิ่งที่ลำบากเช่นเขาต้องการถือศีลอดตลอดวันโดยไม่แก้เลยอันนี้ไม่ได้พี่น้อง อิสลามสอนให้มีการเริ่มในการถือศีลอดแล้วก็มีเวลาที่แก้ไม่ใช่อดทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่ หรือต้องการละหมาดทั้งคืนโดยไม่นอนเลยอันนี้ก็ไม่ถูกอีกนะเพราะคนเราร่างกายก็ต้องการการหลับนอน นะการพักผ่อน ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ต้องหยุดเพราะไม่สามารถจะทำได้ เพราะมันหิวพี่น้องคนเราเนี่ยมันกินเลยทั้งวันทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ เนี่ยก็คือต้องมีการ ตามขอบที่ศาสนากำหนดเอาไว้ขอบเขตดังนั้นจะเห็นได้ว่าอิสลามนั้นไม่ได้กำหนดให้มุสลิมนั้นเกิดความยากลำบาก เกินความสามารถของเขาแต่เป็นศาสนาที่ง่าย หากว่าเขาสามารถทำได้และมีข้อผ่อนปรนและข้อยกเว้น ขอเพียงความพยายามให้ปฏิบัติให้ใกล้เคียงความถูกต้องให้มากที่สุดตามความสามารถพูดง่ายๆเรามีความสามารถขนาดไหนก็ทำให้สุดความสามารถของเรา ฟะซัดดิดูวะกอริบูวะอับชิรูดังนั้นพวกเจ้าจงปฏิบัติให้ถูกต้อง และพยายามปฏิบัติให้ ใกล้เคียงความสมบูรณ์มากที่สุด และจงเตรียมพร้อมที่จะได้รับข่าวดีนะเตรียมพร้อมที่จะได้รับข่าวดีด้วยผลบุญที่จะได้รับแม้ในยามเจ็บป่วยที่เขาไม่สามารถปฏิบัติได้อันเนื่องมาจากที่เขานั้นปฏิบัติอิบาดะห์อยู่เป็นเนืองนิดบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี ข่าวดีตรงนี้ก็คือว่าในเมื่อ บางครั้งที่เราไม่สามารถทำได้เช่นคนเคยไปสุเหร่าตลอดเลยแล้ววันหนึ่งต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วอัลลอฮ์ก็ให้บันทึกผลบุญให้เป็นละหมาดญะมาอะห์ตลอดชีวิตแหละพี่น้องเพราะอะไรเพราะผลเป็นผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเขาเคยทำเอาไว้รักษาเอาไว้ก่อนหน้านี้ แน่นอนว่ามัสยิดนั้นถูกสร้างมาเพื่อเป็นสถานที่ที่ละหมาดและมีการกำหนดผลบุญให้แก่มุสลิมที่ไปละหมาดยังมัสยิดโดยในทุกย่างก้าวที่เดินไปยัง มัสยิดของผู้ที่ละหมาดนั้นเขาจะได้รับหนึ่งความดี ดังนั้นใครที่บ้านของเขาอยู่ไกลจากมัสยิด และเขาก็เดินไปยังมัสยิดเขาก็จะได้ถูกความดีในทุกๆย่างก้าวของเขาและยิ่งได้รับผลบุญเพิ่มขึ้นในความลำบากที่เกิดขึ้น ดังนั้น มิได้มีเจตนาทำให้เกิดความลำบากตั้งแต่ต้น แปลว่าไม่ใช่บ้านอยู่ใกล้แล้วเดินอ้อม ก็บ้านมันอยู่ไกลอยู่แล้ว นะ มันลำบากลำบากเนี่ยเพราะอะไรเพราะบ้านมันอยู่ไกลอยู่แล้ว เออ ทั้งจากบทบัญญัติหรือตัวของเขาเอง อืม หรือไปเอาหินถ่วงให้มันหนักนะก็ไม่ใช่ <laughs> นะ หะดีษของท่านอุบัยบินกาบเนี่ยที่ผู้ถาม กล่าวถึงนั้นเนี่ยก็เป็นหลักฐานบ่งชี้ถึงความประเสริฐของการเดินไปละหมาดยังมัสยิด และผู้ที่เดินจะได้ผลบุญที่ต่างจากคนที่ขี่พาหนะ นะดังนั้นคนไปสุเหร่าที่ขี่จักรยานไปกับคนที่เดินไปเนี่ยใครได้ผลบุญเยอะกว่า คนที่ เดินได้เยอะกว่า โดยมีหลักฐานยืนยันถึงความประเสริฐในเรื่องนี้อีกตัวบทอื่นเช่นหะดีษที่รายงานโดยมุสลิม นะ อันจาบิรบินอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมากอละคอลัต คอละตินบิกออุฮาวลัลมัสยิดิฟะอารอดะบุนู บานูซะลีมะห์ จากท่านยาบิรบินอับดุลลอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่า มีพื้นที่อยู่รอบๆมัสยิดโล่งอยู่ ก็มีพื้นที่อยู่แปลงนึงอยู่ข้างสุเหร่าเนี่ย นะ ดังนั้นตระกูลซาลิมะห์เนี่ยซึ่งอยู่ตอนเหนือของมะดีนะห์ก็อยู่ไกลตระกูลเนี่ยอยู่ไกลจากมัสยิดนบี อยู่ตอนเหนือของมะดีนะห์ ต้องการที่จะ ย้าย พื้นที่เนี่ยมาอยู่มาอยู่ใน พื้นที่ตรงนั้นที่อยู่ใกล้มัสยิด ปรากฏว่า ฟะบะละกอซาลิกะรอซูลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องดังกล่าวนี้ก็มา ถึง ความนี้ก็มาถึงท่านนบี ดังนั้นท่านนบีจึงกล่าวแก่พวกเขาว่าพวกบะนูซาลิมะห์เนี่ยนะ บอกว่าไงครับละฮุมอินนะฮูบะละกอนีอันนะกุมตูรีดูนะ ฉันรู้มาว่าพวกท่านเนี่ยแท้จริงแล้วต้องการที่จะย้ายเข้ามาอยู่ใกล้กับมัสยิดกันนั้นหรือ อันยัน ตะกีลู กุรบัลมัสยิด นะก็ลูพวกบะนูซาลิมะก็บอกว่านะอัมยารอซูลุลลอฮ์ใช่ครับ นะนบีก็กล่าวว่า นะ ยาบานีซาลีมะ บานีซาลีมะ โอ้บันดีโอ้บานีซาลีมะเอ๋ย ดียารอกุม ตุกตับ อาซารุกุมดียารอกุมตุกตับ นะ โอ้บานีซาลีมะเอ๋ยพวกท่านจงประจำอยู่ที่เดิมก็คือที่หมู่เก็มเดิมนั่นแหละที่เดิมนั่นแหละไม่ต้องย้ายมาลำบาก แล้วย้ายมาเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะพี่น้องย้ายกันมาเนี่ย นะ ไอ้คือการย้ายมันเรื่องลำบากเหมือนกัน ก็นบีก็บอกว่าอยู่ที่เดิมนั่นแหละ นะ แล้วก็ร่องรอยหมายถึงรอยเท้าในการเดินไปกลับละหมาดของพวกท่านเนี่ย พวกท่านจะได้บันทึกนะความดีงาม ต่างๆสาเหตุที่ท่านนบีส่งเสริมให้พวกเขานะอยู่ที่เดิม ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เกิดความยากลำบาก และไม่ได้เป็นเจตนาให้เกิดความ นะ ความยากลำบากเพื่อที่พวกเขานั้นจะได้รับผลบุญจากมัน ใช่ไหมเพราะเขาอยู่อยู่แล้ว ไม่ใช่เขาบ้านอยู่ใกล้แล้วย้ายไปไกลนี่ไม่ใช่ หากว่าเป็นสาเหตุที่แท้จริงก็คือเพราะเป็นการไม่สมควรที่จะทำให้เขตเมืองนั้นว่างเปล่า นะ เพราะต่างคนพาย้ายบ้านเข้ามาอยู่ใกล้สุเราไอ้ตั้งอื่นก็เรียบร้อยสิพี่น้อง เออก็จุกอยู่ นั่นอยู่ไกลก็ขยายเขตเมืองออกไป นะเพราะแน่นอนไอ้ที่ใกล้ชุมชนเนี่ยคนอยู่อยู่แล้ว อ่า เพื่อไม่ให้คนเนี่ยต้องทิ้งละทิ้งถิ่นฐานมาแล้วก็ทำให้ตรงนั้นเป็นที่รกร้าง นะ ดังเรื่องที่อานัสบินมาลิกได้บอกว่าอารอดะบะนูซาลิมะไอยะตะฮาวะลูอิลากอรอิลากอรบิลมัสยิด ตระกูลซาลิมะเนี่ยต้องการที่จะย้ายมาอยู่ใกล้มัสยิดดังนั้นท่านรอซูลจึงห้ามปรามพวกเขาไม่ให้ทำให้เมืองของเขาเนี่ยเป็นไง ว่างเปล่าเพราะยกกันมาทั้งหมู่เกมไอ้ตรงนั้นก็ล้างอะสินะ แล้วก็ให้กำลังใจบอกว่าแท้จริงการที่ท่านอยู่ไกลเนี่ย ก็เป็นการบันทึกร่องรอยของความดีจากจากอะไรจากก้าวเดินในการมามัสยิดดังนั้นพวกท่านจงดำรงอยู่ตรงนั้นนั่นแหละคือตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เดิม นะเข้าใจนะพี่น้องนั้นในหะดีษบทนี้กำลังจะบอกว่า ความลำบากที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากสถานสถานการณ์ที่เป็นอย่างเป็นอย่างที่สภาพที่เป็นอยู่อย่างบ้านฉันเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยนะคุณไม่ได้มีไปสู่ติดสุเหร่าเนี่ย พี่น้องต้องภูมิใจเถิดว่านั่นแหละคือเป็นความดี ในร้ายมันก็มีในไม่ดีมีดีอยู่ ฉันพูดหลายรอบนะแปลว่าจะอยู่ไกลก็จริงแต่ถ้าท่านพยายาม นะพาตัวเองไปมัสยิดท่านก็ได้ผลบุญมากกว่าคนที่อยู่บ้านที่อยู่ใกล้มัสยิดนะครับก็จากลาตรงนี้วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
إن الحسنات يذهبن السيئات إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.